เรื่องย่อละคร เพลิงปริศนา ตอนที่ สิบสาม ตอนที่ สิบสาม ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า รินรดา แซมมี่คาเวล บอกนัชชา เบนชนกนันท์ว่าจะแต่งงานกับหมออาร์ต บอมพงศกร หมออาร์ตดีใจมากรีบไปบอกมินตรา จีนเชอติน นารา มินตราเสียใจแอบไปร้องไห้เพียงลำพัง ติดตามชมละคร เพลิงปริศนา ได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และ Facebook Live Fanpage ซี เอช เจ็ด เอช ดี หรือรับชมย้อนหลังได้ทางบักอบูทีวี